สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับผม อันนี้ก็เข้ามาสู่หมวดปูกระเบื้องเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ 70% นะครับ 70 หรือ 60 นี่แหละ ก็เราเน้นเก็บเศษนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะเอาความสวยงามนะครับ ก็คือพยายามไม่ทิ้งนะครับ พยายามไม่ทิ้งสักอันนะ นี่ครับผม ประมาณ 70% ละ ก็มีปูข้างใน ปูพื้นใหม่นะครับเนี่ย กระเบื้อง ก็เหลือข้างหน้านะครับ เหลือข้างหน้าที่ยังไม่ได้ปู ข้างหน้ามันต้องใช้ยาแนวนะครับผม เพราะว่าใช้ปูนธรรมดามันไม่อยู่นะครับ ก็เหลือฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ 5 โมงแล้วครับ จะ 5 โมงจะ 6 โมงแล้วครับผม เราก็ทำต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเราตัดกระเบื้องมันเสียงดังนะครับ ครับเพื่อนๆ กระเบื้องวันนี้เราก็ลงทุนไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาท ยังไม่เสร็จ มันต้องใช้อีกเยอะนะครับผม เน้นใช้งานนะครับผม อาจจะไม่สวยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆ อยากจะทำบ้างนะครับผม ผมเป็นคนที่ปูกระเบื้องไม่สวยครับ ก็ อันนี้ซิงค์ล้างจานนะครับ <laughs> ผมก็เก็บเศษประดิษฐ์ประดอยมาใส่นะครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ